สาวทรายเจริญปุระโพสต์ล่าสุดนี้ฟาดกลับคนแซะค่ะสำหรับนักแสดงสาวทรายเจริญปุระเป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงที่มีจุดยืนทางด้านการเมืองชัดเจนมากค่ะเมื่อเธอเลือกค่ะก็มีทั้งชาวเน็ตที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยซึ่งคนที่ไม่เห็นด้วยก็คอยแซะสาวทรายอยู่ตลอดไม่เว้นแม้แต่เรื่องน้ำท่วมที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบันเพราะก่อนหน้านี้ห้าจังหวัดทางภาคใต้ประกอบไปด้วยจังหวัดนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลานราธิวาสและสุราษฎร์ธานีน้ำท่วมหนักส่งผลให้บ้านเรือนเสียหายมากกว่า สามหมื่น หลังค่ะก็มีชาวเน็ตแซวว่าทรายโฟกัสควรจะไปช่วยบ้างจะว่ายังไงไปอ่านกันเลยค่ะทางด้านชาวเน็ตก็คอมเมนต์ถึงทรายบอกว่าโฟกัสทรายมาเยี่ยมน้ำท่วมนครศรีธรรมราชหน่อยสิอาจจะมีประโยชน์ต่อสาธารณะบ้างมากับพี่บินก็ได้เขาดูแลอย่างดีงานนี้ทรายโต้กลับเลยค่ะว่าเราส่งเครื่องสูบน้ำกับของลงไปเมื่อวานก่อนเองค่ะแต่ก็ไม่วายถูกแซะจนได้แหละค่ะว่าส่งเครื่องสูบน้ำไปทำไมไปสูบตรงไหนได้ในเมื่อน้ำท่วมกันหมดทรายจึงโพสต์ฟาดกลับอีกว่ามีเครื่องสูบน้ำเพื่อสูบออกและล้างบ้านให้กับพื้นที่ในเมืองที่เริ่มแห้งแล้วบางส่วนคือเพื่อล้างบ้านกับของที่ส่งไปคือน้ำแพ็คๆกับของกินค่ะอันนี้คือต้องลงไปป้อนด้วยไหมคะคือเมื่อวันว่าจะไม่ด่าและว่ามาจิกอะไรกับกูแต่วันนี้จะด่าค่ะไปตามคนที่มีหน้าที่ค่ะเขาไม่ได้ลงมาดูด้วยซ้ำโอ้โหถามว่าสูบแล้วปล่อยไปไหนไปปล่อยหน้าบ้านคนถามอะค่ะฉลาดจังคะขอให้งอกงามเหมือนกับผักตบนะคะนี่ต้องมานั่งอธิบายกระบวนการทุกอย่างเลยเหรอสาระแหมเรียกได้ว่าโอ้โหตอบกันอย่างเมามันเชียวละค่ะงานนี้จะเป็นยังไงต่อไปลองมาอ่านเพิ่มเติมกันดูค่ะ